สวัสดีครับ มาแล้วครับกับการเจาะลึกข้อมูลแบบเพื่อนคุยกัน วันนี้เราหยิบเอาไลฟ์เสวนา ROC อี พี หนึ่งหกสี่ มาย่อยกันครับ เป็นไลฟ์จาก Gravity Game Tech เองเลย มีประเด็นน่าสนใจ เอ่อ เพียบเลย โดยเฉพาะข่าวใหญ่ที่รอคอยกัน
ใช่เลยค่ะ ไลฟ์นี้บรรยากาศดีมาก เหมือนมานั่งคุยกันเลย อัปเดตเยอะค่ะทั้งของใหม่ กิจกรรม แล้วก็มีตอบคำถามสดๆด้วย เดี๋ยวเรามาสรุปไฮไลท์ให้ฟังกันแบบเข้าใจง่ายๆนะคะ
ครับผม ประเด็นแรกเลยต้องอันนี้ก่อน สปอยใหญ่ Rebellion Update ทีมงานบอกว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ สัปดาห์หน้าได้เล่นกันแน่นอน ผมนี่รอเลย
อือหือ ไฮไลท์สุดๆ เลยค่ะ เห็นว่ามาพร้อมกิจกรรมเก็บเวล
เติมเกม Lineage ทู Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์และยังมีบริการเติมเกม MMORPG เกมอื่น ๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสม ลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เติมเกมผ่อนได้ นานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
mission ทำของ แล้วก็มี dungeon เฉพาะคลาสด้วยนะคะ
ใช่ใช่แล้วเรื่อง damage ล่ะครับ เห็นคุยกันเยอะ
อ๋อ เรื่อง Damage Skill อันนี้ยืนยันแล้วค่ะ ว่าจะอิงตามเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเลย คือไม่มีการ nerf หรือปรับลด ก็น่าจะถูกใจสายยิงแรงแน่นอน ส่วน Job Level ก็น่าจะ ห้าสิบ ค่ะ
โห แรงแบบไม่ปรับลดเลย ก็น่าคิดนะว่าจะโกงหรือเปล่า
ก็มีคนพูดถึงเหมือนกันค่ะ แต่ทีมงานก็มองว่ามันเป็นช่วงเวลาของ extended class บ้างแหละเนาะให้ Rebellion เขาได้เฉิดฉาย หลังจากอาจจะเอ่อเงียบๆไปนาน
อ่า ก็จริงครับ ให้เขามีบทบาทบ้าง นอกจากเรื่องใหญ่สัปดาห์หน้าแล้ว สัปดาห์นี้เลยวันที่ สิบสอง มิถุนาก็มีของใหม่เข้ามาเหมือนกัน โดยเฉพาะฝั่ง Bifrost นี่ โปรโมชั่นใช้จ่าย Cash Point มาแล้ว แล้วก็ตู้กาชาที่ทุกคนรอคอย All Star สอง
ใช่ค่ะ All Star สอง กลับมาแล้วค่ะ แถมรอบนี้มีระบบการันตีด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญระบบสุ่มตอนนี้เป็นแบบส่วนตัวแล้ว ผู้เล่นน่าจะเออชอบกันมากขึ้น รู้สึกเปิดง่ายขึ้นหน่อย
ของเด่นๆในตู้นี้มีอะไรบ้างนะครับ ที่คนทำหากัน
ก็จะมีพวก Seal Thanatos อันนี้สำคัญมาก หรือ Ferris Ring Deviling Wing พวกนี้แหละค่ะที่ฮิตๆกัน
ครับผม แล้ว Bifrost ไม่ได้มีแค่นั้นนะ ยังมีตู้ costume ใหม่ เหมียวโฮป อันนี้ของน่ารักเพียบเลย วิกแมว โบกระต่าย หูแมวเกาะหัวตาหยีหยี
เนอะ มีหูกระต่ายกระดิกได้ด้วยนะ น่ารักมาก
ใช่ใช่ แล้วก็มีแผนที่ใหม่ด้วย นิดด็อกเกิลอโยธยา อุมบาล่า เข้ามาพร้อมกันเลย
ค่ะ ถือว่า Bifrost นี่อัปเดตจัดเต็มเหมือนกันนะคะ ขยับมาดูฝั่งเอดิกาบ้าง ก็มีของน่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ มี Pouring Catcher ระบบสุ่มสัตว์เลี้ยง
อ๋อ ที่ใช้ Silver Wire สุ่มเหรอครับ
ใช่ค่ะ รอบนี้มี เค ดี เป็นระดับ เอส เอส อาร์ เข้ามาด้วย เก่งเลยนะ เพิ่ม damage ระยะใกล้กับ เอ เอส พี ดี
โห น่าจะถูกใจสายตีใกล้ตีเร็ว
แน่นอนค่ะ แล้วก็มี Season Pass สาม ด้วย อันเนี้ยจะเน้น Shadow ป้องกันสถานะต่างๆ
Season Pass สามนี่เห็นว่ามีให้ลุ้นสุ่มสัตว์เลี้ยง เอ็ม วี พี ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีโอกาสได้ลุ้น เอ็ม วี พี เพชรเลย แล้วที่สำคัญคือเขาปรับ Quest Weekly ให้ง่ายลงเยอะเลย
อ่า อันนี้ดีเลยลดจำนวนหม่อนที่ต้องตีลง น่าจะช่วยคนเวลาน้อยๆ ได้เยอะ
ใช่ค่ะ น่าจะทำกันง่ายขึ้นเยอะ ปิดท้ายเอดิกาก็มีเอ่อเปิดให้หย่าได้ที่ Nidhogger แล้วนะคะ
ข่าวดีหรือเปล่าไม่รู้สำหรับบางคน
คนนะคะ เผื่อใครอยากเริ่มต้นใหม่ <laughs> แต่ Season Pass นี่ Shadow ป้องกันสถานะนั้นน่าสนใจจริงค่ะ เพราะมันอัปเกรดไม่ยากในอีเวนต์ มีโอกาสได้ค่ากันสถานะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งสำคัญมากนะ ทั้งล่าบอส ทั้ง จี วี จี
จริงครับสำคัญมาก ๆ ในไลฟ์ก็มีคุยเรื่อง feedback อื่น ๆ ด้วยใช่ไหมครับ เห็นมีคนถามหาของถามเรื่อง Skill Rebellion
มีค่ะ มีคนถามเรื่องไอเทมในกาชาเยอะเลย อยากได้นู่นนี่ แล้วก็มีคุยเรื่อง Skill Rebellion พวก Round Trip Firewall Fire Dance ว่าจะเป็นยังไง
อืม แล้วก็มีประเด็นใหญ่ที่คนสนใจ คือเรื่องรวมเซิร์ฟเอ็ดการ์กับ Bifrost
ใช่ค่ะ อันนี้ทีมงานก็ให้มุมมองว่าในระยะยาวเนี่ย น่าจะเป็นผลดีกับผู้เล่นเอ็ดการ์มากกว่า คือจะได้คอนเทนต์ได้ patch ใหม่ๆ พร้อมกันตลอด แม้จะเข้าใจว่าอาจจะมีบางท่านกังวลเรื่องอื่นๆ บ้าง
ครับ ก็ต้องรอดูต่อไป ส่วนเรื่อง จี วี จี ล่ะครับ
จี วี จี ก็ใกล้จะมีแข่งรอบออฟไลน์ปลายเดือนนี้แล้วค่ะ ทีมที่ติด top หก ก็ให้ติดต่อทีมงานเตรียมข้อมูลได้เลย
โอเค สรุปภาพรวมจากไลฟ์นี่คือ อัปเดตน่าตื่นเต้นเยอะมาก โดยเฉพาะ Rebellion ที่กำลังจะมา มันก็น่าคิดนะครับว่าพอ Rebellion เข้ามาเยอะๆ พร้อมกันเนี่ย บรรยากาศในเซิร์ฟจะเป็นไง ทั้งการเก็บเลเวล ล่าบอส หรือแม้แต่แท็กติกใน Guild War มันจะเปลี่ยนไปเยอะไหมนะ
นั่นสิคะ เป็นประเด็นที่น่าจับตาดูมาก ๆ เลยค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองเล่นคอนเทนต์ใหม่ ๆ ที่เข้ามาแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมรับมือมือปืน Rebellion กันค่ะ
ครับผมเตรียมตัวกันให้ดี สัปดาห์หน้าเจอกันครับ